สวัสดีครับ วันนี้ผมนาย Jack Chai รับอย่างเลขที่ 8 ม.6/8 วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบปริพันธ์ของฟังก์ชัน ข้อที่ 1 นะครับ อินทิเกรต 5 จะได้ 5x บวก c ข้อต่อไป 2 นะครับ อินทิเกรตของ 2x กำลัง 2 จะได้ 2x กำลัง 3 ส่วน 3 บวก c ข้อที่ 3 นะครับ อินทิเกรตของ x กำลัง 3 บวก 1 จะได้ x กำลัง 4 ส่วน 4 บวก x บวก c ข้อที่ 4 นะครับ อินทิเกรตของ root x นะครับ x กำลัง 2 คูณ root x จะได้ 2 ส่วน 7 x กำลัง 2 บวก c ข้อที่ 5 นะครับ อินทิเกรตของ 1 ส่วนด้วย x กำลัง 4 จะได้ว่าลบ 1 ส่วนด้วย 3 x กำลัง 3 บวก c นะครับ ต่อไปจะเป็นข้อ 2 นะครับ วัตถุชิ้นหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง 4t บวก 2 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ขณะเริ่มต้นจับเวลาวัตถุชิ้นนี้มีความเร็วเท่ากับ 1 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง และได้ระยะทางเท่ากับ 2 เมตร จงหาความเร็วของวัตถุเมื่อ t เท่ากับ 4 วินาที ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เขียนว่า vt เท่ากับอินทิเกรต 4t บวก 2 <laughs> dt จะได้ว่าเท่ากับ 4t กำลังสองส่วน 2 บวก 2t บวก c เท่ากับ 2t กำลังสองบวก 2t บวก 1 ดังนั้นจะได้ v 4เท่ากับ 2 คูณด้วย 4 กำลังสองบวก 2 คูณ 4 บวก 1 จะได้ 41 เมตรต่อวินาที ต่อไปข้อที่ 2.2 นะครับ ให้หาระยะทางเคลื่อนที่ที่ได้เมื่อ t เท่ากับ 9 วินาที จะได้ว่า st เท่ากับอินทิเกรต 2t กำลังสองบวก 2t บวก 1 เท่ากับ 2t กำลังสามส่วน 3 บวก 2t กำลังสองส่วน 2 บวก t บวก c จะได้ 2t กำลังสามส่วน 3 บวก t กำลังสองบวก t บวก 2 จะได้ว่า s 9เท่ากับ 2คูณด้วย 9กำลังสามส่วนด้วย 3 บวก 9กำลังสองบวก 9บวก 2 เท่ากับ 578 เมตรครับ จงหาค่าในแต่ละข้อต่อไปนี้นะครับ ข้อที่ 1 อินทิเกรต 3x กำลังสองบวก x ลบ 4 จะได้ว่า x 3บวก x 2ส่วน 2ลบ 4x 5ส่วน 2เท่ากับ 125บวก25ส่วน2ลบ20ลบ8บวก2ลบ8เท่ากับ231ส่วน2ต่อไปข้อ 3.2 นะครับ อินทิเกรตของ x ลบ1กำลังสองจะได้ว่า x ลบ1ส่วน3ยกกำลัง3 3 2เท่ากับ8 8 3ลบ1ส่วน3เท่ากับ7ส่วน3ไอ้เหี้ยเสียงข่วย